อาการครบ 32 มีความหมายอย่างไร นับอะไรบ้าง ภาพ จารึกวัดโพว่าด้วยการแพทย์แผนไทย คำว่าอาการครบ 32 มีความหมายอย่างไร นับอะไรบ้าง คำว่า อาการครบ 32 บ้างเขียนอาการครบ 32 หรือบางครั้งพูดสั้นๆว่า ครบ 32 เป็นคำที่ได้ยินกันบ่อยเช่นบรรดาแม่ๆที่ตั้งครรภ์หรือกำลังจะคลอดก็จะหวังว่าให้ลูกของตนมี อาการครบ 32 ใครที่ผ่านอุบัติเหตุใหญ่น้อยมาได้ด้วยดี ญาติพี่น้องรวมทั้งเจ้าตัวก็เบาใจมักจะบอกได้ว่า อาการยังครบ 32 อาการคำนี้นอกจากหมายถึงสภาพที่เป็นอยู่หรือที่เป็นไป หรือกิริยาท่าทางเช่นอาการซึมเศร้า อาการตื่นเต้นยังหมายถึงส่วนต่างๆของร่างกายอันได้แก่อวัยวะภายนอกและอวัยวะภายในซึ่งคือความหมายที่ใช้ในบทความนี้ จำนวนนับ 32 ที่กล่าวข้างต้นหมายถึงอะไรบ้าง มีที่มาที่ไปอย่างไร คำตอบนี้อ้างอิงตามการแพทย์แบบทฤษฎีธาตุของไทย ที่ถือว่าร่างกายมนุษย์ประกอบด้วยธาตุทั้ง 4 ชนิดได้แก่ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม และธาตุไฟ บรรดาธาตุทั้งสี่ธาตุดินกับธาตุน้ำจัดว่าเป็นธาตุที่เกิดขึ้นก่อนเป็นธาตุเจ้าเรือน คนไทยจึงถือว่าธาตุดินและธาตุน้ำต้องมีความครบถ้วนบริบูรณ์อยู่ก่อนสุขภาพอนามัยจึงจะปกติดี ดังที่เรียกกันว่ามีอาการครบ 32 ภาพ โอสถศาลาของหมอบรัดเลย์จิตรกรรมฝาผนังภายในพระวิหารน้อย วัดกัลยาณมิตรเขียนในสมัยรัชกาลที่ 3 อาการครบ 32 จึงประกอบด้วยธาตุดิน 20 ประการรวมกับธาตุน้ำ 12 ประการดังนี้ ธาตุดินมีคุณสมบัติอยู่กับที่ นิ่งคงตัวหมายถึงองค์ประกอบในส่วนที่เป็นโครงสร้างที่ทำให้ทั้งระบบคงรูปร่างอยู่ได้ ในระบบการแพทย์ไทยจำแนกอวัยวะที่ประกอบกันเป็นร่างกายไว้เป็นธาตุดิน 20 ประการได้แก่ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เนื้อ เส้นและเอ็น กระดูก เยื่อในกระดูก ม้าม หัวใจ ตับ ผังผืด ไต ปอด ไส้ใหญ่ ไส้น้อย อาหารใหม่ อาหารเก่าและมันในสมอง มันสมอง ธาตุน้ำ มีคุณสมบัติที่ซึมซาบทำให้อ่อนตัว เป็นตัวกลางที่ทำให้สิ่งต่างๆไหลเวียนไปหมายถึงองค์ประกอบส่วนที่เป็นของเหลวการแพทย์ไทยจำแนกเป็นธาตุน้ำ 12 ประการได้แก่น้ำดี เสลด หนอง เลือด เหงื่อ มันข้น มันเหลว น้ำตา น้ำ น้ำมูก ไขข้อและน้ำปัสสาวะ เมื่อมีธาตุดินและธาตุน้ำครบถ้วน จึงมีสำนวนที่ว่ามีอาการครบ 32 หมายถึงการมีอวัยวะต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์ไม่มีความพิกลพิการส่วนธาตุลมและธาตุไฟมาอาศัยซึ่งธาตุทั้งสองมีรายละเอียดดังนี้ ธาตุลม หมายถึงพลังขับดันภายในระบบร่างกายที่มีการเคลื่อนไหวหมุนเวียน จำแนกเป็นธาตุลม 6 ประการได้แก่ลมสำหรับพัดตั้งแต่ปลายเท้าตลอดศีรษะ ลมสำหรับพัดตั้งแต่ศีรษะตลอดปลายเท้า ลมสำหรับพัดอยู่ในท้องแต่นอกลำไส้ ลมสำหรับพัดในลำไส้และในกระเพาะ ลมสำหรับพัดทั่วร่างกายและลมสำหรับหายใจเข้าออก ธาตุไฟ หมายถึงพลังงานที่ให้ความอบอุ่นความร้อนและเผาไหม้จำแนกไว้ 4 ประการคือไฟสำหรับอุ่นกาย ไฟสำหรับระส่ำระสาย ไฟสำหรับเผาให้แก่คร่ำคร่าและไฟสำหรับย่อยอาหาร ภาพ จารึกวัดโพธิ์ว่าด้วยการแพทย์แผนไทย นอกจากนี้ตามคติของไทยจะถือกันว่าเมื่อบุคคลใดสิ้นชีวิตธาตุลมกับธาตุไฟซึ่งเป็นธาตุอาศัย จะดับสิ้นไปก่อน ทิ้งร่างกายไปก่อนโดยลมหายใจเข้าออกเป็นลมที่จะหมดไปเป็นลมอันดับแรก และไฟที่อุ่นกายจะหมดไปเป็นอันดับต่อมา ขณะที่ธาตุดินและธาตุน้ำยังคงอยู่ก่อนจะค่อยๆเสื่อมสลายตามหลัง แน่นอนว่าเมื่อมีสำนวน อาการครบ 32 หรือ ครบ 32 ในทางตรงกลับกันก็ต้องมีคำพูดว่า อาการไม่ครบ 32 หรือ ไม่ครบ 32 ถ้าไปพบเจอกับใครสักคนที่ดูขาดขาดเกินเกิน เพี้ยนเพี้ยน แปลกแปลกและอื่นๆเช่นกัน